ตัวแทนของท่านมีความคิดที่ด้อยค่าขนาดนี้เนี่ยผมอยากให้พี่น้องชาวนครพนมนะครับท่านตั้งสติให้ดี ท่านตั้งสติให้ดีนะครับว่า ตัวแทนของท่านดูถูกตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครว่าโง่นั่นหมายถึงอะไร หมายถึงว่าพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสกลนครนี่โง่ไปด้วย นะครับโง่ไปด้วยที่เลือกตัวแทนคือสสของชาวสกลนครกับอุดรธานีเนี่ยมาเป็นสสในสภาผู้แทน นั่นคือความหมายที่ผมอยากจะสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครพนม เมื่อคราวที่ภูมิใจไทยนะครับเมื่อวันที่5นะครับวันที่4นะครับที่ได้เดินทางไปที่จังหวัดนครพนมนะครับได้ไปปราศัย ในคำ ปราศัยนะครับก็ได้กล่าวนะครับว่า อยากจะบอกพี่น้องนครพนม มีสสสกลนครนะครับอุดรธานีนะครับพูดในสภาผู้แทนราษฎร ผมเองวันนั้นน่าจะเป็นคนเดียวนะครับที่ได้อภิปราย คุณศักดิ์สยามชิดชอบนะครับในการที่ใช้งบประมาณกรมทางหลวงกับกรมทางหลวงชนบท ไปกระจุกอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งพี่น้องสื่อมวลชนเองก็คงรับรู้รับทราบในประเด็นเรื่องนี้ ซึ่งประเด็นมันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับถ้าเกิด คนที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็เป็นถึงรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับถ้าเกิดมีวุฒิภาวะที่สูงสักนิดหนึ่งนะครับเรื่องนี้ก็จะไม่เกิด ไม่ใช่นึกอยากจะพูดอะไรก็พูดนะครับนึกอยากจะ อภิปรายอะไรนะครับบนเวทีหาเสียงเพียงเพื่อหวังมุ่งแค่คะแนนเสียงกับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็มาปรามาสสมาชิกสภาผู้แทนซึ่งเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนนะครับโดยใช้คำ ที่ไม่สุภาพนะครับคำว่าไอ้โง่นี่ถือว่าเป็นคำที่ไม่สุภาพอย่างยิ่งนะครับผมเองรวมถึงกับเพื่อนสมาชิกทั้งสองจังหวัดนะครับทุกคนมีครอบครัว กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าผมเองเนี่ย โดน ล้อนะครับถึงเพื่อนสมาชิกจะพูดเล่นนะครับว่าเป็นไอ้โง่เนี่ยแต่ความรู้สึกข้างในของเราเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่รับไม่ได้ ลูกชายผมตอนนี้เรียนหนังสืออยู่ต่างประเทศก็โทรมาบอกว่าเอ้าทำไมเขาเรียกพ่อไอ้โง่นั่นเป็นผลกระทบอย่างร้ายแรงนะครับเรื่องนี้ผมเองนี่ยอมไม่ได้นะครับ ผมเองจะดำเนินการให้ถึงที่สุดนะครับไม่ว่าจะในระบบสภาผู้แทนราษฎรหรือแม้แต่คดีความนะครับผมดูช่องของกฎหมายจะต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดในข้อหาหมิ่นประมาทนะครับมันชัดเจนครับเรื่องนี้ผมเป็นคนอภิปรายค่อนข้างที่จะ เอาเรื่องจริงมาพูดนะครับผมอภิปรายในเล่มงบประมาณเพียงเพื่อว่าผมไม่ใช่คนบุรีรัมย์วันนั้นผมบอกแต่ผมดีใจกับพี่น้องชาวบุรีรัมย์ที่ได้งบประมาณเยอะๆแต่ผมเสียใจที่ผมเป็นคนไทยที่งบประมาณมันไปกระจุกตัวอยู่แค่บุรีรัมย์ไม่กระจายไปยังจังหวัดอื่นๆของประเทศไทยนั่นคือคำอภิปรายผมจำได้แม่นทุกถ้อยคำเพราะฉะนั้นผมอยากกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่า ผมเองกับ เพื่อนพี่น้องนะครับทั้งสองจังหวัดเราไม่มีเจตนาที่จะใส่ร้ายนะครับท่านรองประธานสภาท่านรองประธานสภาเมื่อวันที่เดินทางกลับเมื่อวันศุกร์เดินทางกลับที่นครพนมนะครับ นั่งข้างกับผมกับท่านอภิชาติตีระสวัสดิชัยคุยกันนะครับคุยกัน ด้วยความสัมพันธ์ที่ดี ฉะไหนครับอีกหนึ่งวันถัดมาท่านไปด่าผมบนเวทีว่าเป็นไอ้โง่ นั่นหรือครับคือรองประธานสภา ท่านพูดกับผมนะครับบอกว่าจะย้ายมาลงเขตหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม พี่น้องนครพนมครับท่านฟังผม ท่านฟังผมนะครับว่าตัวแทนของท่านมีความคิดที่ด้อยค่าขนาดนี้เนี่ยผมอยากให้พี่น้องชาวนครพนมนะครับท่านตั้งสติให้ดี ท่านตั้งสติให้ดีนะครับว่า ตัวแทนของท่านดูถูกตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครว่าโง่นั่นหมายถึงอะไร หมายถึงว่าพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสกลนครนี่โง่ไปด้วยนะครับโง่ไปด้วยที่เลือกตัวแทนคือสสของชาวสกลนครกับอุดรธานีเนี่ยมาเป็นสสในสภาผู้แทน นั่นคือความหมายที่ผมอยากจะสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครพนม ช่วยกันสอนบทเรียนนะครับสอนบทเรียนว่าการเป็นนักการเมืองที่ดีมันเป็นเช่นไรไม่ใช่วันนี้เรืองอำนาจนะครับเรืองอำนาจเอางบประมาณอะไรต่างๆเนี่ยลงไปในพื้นที่แล้วก็มาพูดหาเสียงบนเวที ท่านเอาตัวเองให้รอดนะครับท่านรองประธานสภาท่านจำปากผมไว้นะฮะท่านเอาตัวเองให้รอด คดีความของท่านมันเยอะแยะไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ดินสปก.มันมีคลิปพี่น้องสื่อมวลชนคอยติดตามผมนะครับอภิปราย152ท่านจะได้เห็นคลิปอะไรดีๆสำหรับรองประธานสภาคนนี้นะครับคลิปอันนี้เนี่ยผมเก็บไว้ในโทรศัพท์ผมนี่แหละฮะเดี๋ยวท่านก็จะได้เห็นหลังจากวันนี้ท่านก็อย่าเพิ่งถามผมรอดูวันอภิปรายทั่วไปและพวกท่านจะได้เห็นว่า คนดีเป็นอย่างไรและคนโง่เป็นอย่างไรสำหรับเบื้องต้นนะครับผมจะดำเนินการให้ถึงที่สุดนะครับ คงจะต้อง หารือกับทางสภาด้วยนะครับก็ประธานมีอีกสองท่านนะฮะประธานชวนกับประธานสุชาติผมนับถือนะฮะสำหรับสรรพนามคำว่าประธานและครูเนี่ยผมขอถอด นะครับสำหรับคุณศุภชัย โพธิ์สุนะครับต่อไปก็คงจะต้องให้ท่านอื่นนะครับท่านนิยมนะครับซึ่งเป็นผู้อาวุโส ในจังหวัดสกลนครซึ่งได้รับผลกระทบนะครับ ผมกลับเรียนอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ จังหวัดสกลนครเนี่ย มีประวัติอันยาวนานของนักต่อสู้นะครับ มีครูอยู่สองท่านนะครับคือครูเตียงสิริขันธ์กับครูครองจันดาวงศ์ พี่น้องสื่อมวลชนนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยบุคคลที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองท่านต้องรู้ วันนี้มีครูที่จังหวัดนครพนมเนี่ย นะครับมาสร้างความเสื่อมเสียให้กับวงการการเมือง ทำความเสื่อมเสียให้กับสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มาเปรียบเทียบกับจังหวัดสกลนครแล้วมาพูดเช่นนี้เนี่ยมันกระทบกระเทือนไปถึง วิญญาณของผู้ที่ต่อสู้อย่างเช่นครูเตียงกับครูครองครับ
ผมจำเป็นต้องลุกขึ้นมาพูด ในฐานะผู้แทนของสกลนครและตัวแทนของสสทั้งหมด เพราะคำพูดของท่านรองประธานสภาท่านศุภชัยโพธิ์สุ มันเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยาม คนสกลนคร ที่ ต่อหน้าคนนับหมื่นไม่ใช่การให้สัมภาษณ์นะครับ การอภิปราย ด่า ผมไม่ว่า แต่การที่มาบอกว่าถ้ามึง อยากได้งบประมาณ คำว่ามึงนี่หมายถึงคนสกลนครทั้งจังหวัดท่านไปดูคลิปเลยครับ ถ้ามึงอยากจะได้งบประมาณ มึงต้องเลือกสสภูมิใจไทยแบบนี้มันหมายความว่ายังไง ผมต้องบอกว่าผมต้องพูดแทนคนสกลนคร ท่านรองประธานสภา เป็นรองประธานสภาที่โปรดเกล้านะครับ ได้รับการโปรดเกล้ามาเป็นรองประธานสภาและ ทำหน้าที่ <coughs> แทนประธานสภา ผมจึง ต้องกลับเรียนต่อสื่อมวลชนว่า ท่านจะออกมาขอโทษ คนสกลนคร และบอกถอนคำพูดไม่พอครับ ท่านต้องแสดง สปิริตโดยการลาออกจากรองประธานสภา ถ้างั้น ศักดิ์ศรีสภานี้มันเดินไม่ได้ท่านประธานท่านพี่น้องครับ ผมจึงกราบเรียนว่าท่าน พูดวันนั้น ท่านไม่ได้พูดในฐานะสส นครพนมเท่านั้น ผมนั่งฟังชัดเจนหลายรอบ ท่านบอกว่าท่านเป็นประธานสภานั่งดูเห็นว่าสสโง่ ชาวบ้านก็เลือกคนโง่แหละ แล้วตัวมึงอยากได้มึงหมายถึงว่าอะไรนี่ผมต้องย้ำนะก็คือประชาชนคนสกลนคร ผมจะบอกว่าต้องแสดงสปิริตลาออก จากรองประธานสภา ในฐานะ คุณได้รับการโปรดเกล้าเข้ามาเป็นประธานสภาคุณไม่ใช่เป็นสสพูดหาเสียงธรรมดา แต่พูดในฐานะรองประธานสภาประกาศชัดเจนบอกนั่งอยู่บนบัลลังก์ อันนี้ผมต้องยืนยันในฐานะคนสกลนครที่ท่านใส่ร้ายป้ายสีด่าเหยียดย้ำความเป็นมนุษย์ บอกว่าโง่ขอบคุณมากครับท่านประธาน
จากที่ ได้เห็นนะครับใน ทีวีหรือข่าวต่างๆนั้นเนี่ยอุดรธานีนั้นมีความรู้สึกเสียใจมากที่คนระดับรองประธานสภา พูดออกมาอย่างนี้ชาวบ้านเขาก็มีความรู้สึกว่าทำไม เป็นถึงรองสภาจึง มีศักยภาพแค่นี้เหรอนั่นคือสิ่งที่เขาพูดถามมาทำไมต้องดูถูกคน คนอื่นเขาก็มีความเป็นมนุษย์เท่ากันเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับทางอุดรธานีนั้นนะครับก็ไม่ยอมเหมือนกัน เพราะว่าท่านนั้นเป็นถึงรองประธานสภา วุฒิภาวะก็น่าจะสูงกว่านี้ ว่าคนอื่นโง่ตัวเองจะโง่ขนาดไหนผมไม่รู้นะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่น่าจะเป็นบรรทัดฐานนะครับ ถ้าหากว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับถ้าไม่ลาออกหรือไม่แสดงความรับผิดชอบเนี่ยแสดงบรรทัดฐานในสภาเนี่ยรองประธานสภาหรือสภาจะพูดยังไงก็ได้ให้ประชาชนฟัง นั่นคือสิ่งหนึ่งที่มีความรู้สึกที่ น้อยเนื้อต่ำใจที่เราเวลาสภาเนี่ยเราขออะไรเนี่ยเราเสนอความเห็นต่างๆเนี่ย ทุกคนก็มีปัญหาชาวบ้านเรื่องถนนหนทางเราก็พูด เพื่อให้สภานั้นทราบแล้วก็ให้ถึงรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนั้นได้รู้ว่าปัญหาชาวบ้านคืออะไรเราต้องการอะไรนั่นคือสิ่งที่เป็นหน้าที่ของสสที่จะต้องนำเสนอปัญหาเหล่านั้นให้กับประชาชนพอได้รับฟังอย่างนี้ว่าสสอุดรกับสกลนครเนี่ยโง่มีทีไรก็ขอแต่เรื่องถนน นะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ เมื่อเราเดือดร้อนอย่างนั้นเราก็ต้องขอตามความต้องการที่ประชาชนขอ เวลาเราขอมาหาว่าเราโง่เราก็อยู่พรรคเขานี่ให้ผมเท่าไหร่ผมก็ไม่ไปหรอกพรรคคุณนะผมบอกไว้ นะครับผมไม่ใช่ไม่กินกล้วยไม่อะไรต่างๆผมอยู่เพื่อไทยตลอดอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่พวกเรา ในนามสสนะครับ เพื่อไทยเนี่ยต้องอยู่ตรงนี้แหละครับคือสิ่งหนึ่งที่อยากจะกราบเรียนทาง สื่อนะครับว่าเรานั้นมีความเสียใจในคำพูดนะครับที่ไม่สมควรจะพูด นะครับในสภาถึงอันนี้เป็นหน้าที่ ของประธานสภาหรือรองประธานสภาที่จะต้องไปปรับปรุงแก้ไขด้านคุณธรรมและจริยธรรมให้ดีครับกราบขอบคุณครับ
กระผมอดิศรเพียงเกต ขณะนี้เป็นกรรมการยุทธศาสตร์ทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย และเป็นลูกหลานของชาวสกลนคร คุณพ่อผมทองปักเพียงเกตอดีตสสขอนแก่น เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิของครูเตียงศิริขันธ์ จึงมีสิทธิ์อันชอบธรรมที่จะร่วมแถลงข่าวในวันนี้ สรุปความสั้นๆว่าคุณศุภชัยโพสุ ได้ดำเนินการทางการเมืองปราศัยผิดพลาดที่สุดในชีวิต มีเรื่องหลายต่อหลายเรื่องที่จะคุยหรือจะพูดกับชาวบ้านเพื่อให้ชาวบ้านสนับสนุนพรรค ภูมิใจไทยของท่านก็เป็นสิทธิ์ของท่าน แต่ท่านก้าวก่ายสิทธิของคนอื่น ยกตนข่มท่าน วุฒิภาวะในการ ที่จะปราศัยที่จะเป็นผู้แทนราษฎรหรือแม้กระทั่ง จะเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎร คงเป็นต่อไม่ได้ อย่างแน่นอน ส่วนตัวรู้จักกันแต่ว่าเรื่องการเมืองอยากกินมากอยากได้มาก คุณศุภชัยโพสุ ในอดีตเคยอยู่ด้วยกัน ในฝั่งนี้แต่อยู่ๆมีธุระไปอยู่ที่ห้อย120บุรีรัมย์ก็เป็นเรื่องของท่าน แต่วันนี้มากล่าวหาคนสกลนครว่ามึงทำไมไม่เลือกฝ่ายรัฐบาล มึงทำไมไม่เลือกฝ่าย พรรคภูมิใจไทย ผมถือว่า ชีวิตทางการเมืองของท่าน คงจะหมดแล้ว ผมฝากกรสั้นๆไปหาสหายแสง จากสหายสอนชัย ผมก็เข้าป่าเหมือนกันชื่อสหายสอนชัย สหายจากในป่าไม่เกเรเกตงไร้วุฒิภาวะเช่นนี้ครับ ผมฝากไว้ว่า ภูมิใจ ด่าสอสอว่าไอ้โง่ ยกตนพองโตว่ายิ่งใหญ่ เป็นเศษกรวดเศษแก้ว ไม่เจียระไน ศุภชัยโพสุ จึงต่ำตม เหิมเกริมสำแดงวางอำนาจ เป่าประกาศมึงไม่เลือกจะขืนขม รุกที่ป่าใครหวาที่นครพนม ใครโง่ใครโสมม เดี๋ยวรู้กัน ใครโง่ใครโสมม เดี๋ยวรู้กันฝากความไปถึงสหายแสงหรือสหายหิวแสงจากสหายสอนชัย
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ